นี่นะคะเพื่อนๆเอ้ย นี่ มากินกัน ไม่รู้ว่าคลิปยาวแค่ไหนแล้วนี่เพื่อนๆเอ้ย น่ากินไหม โอ้ย สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ นี่ วันนี้จะทำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะ แต่ว่ายายจะต้มเปล่าๆก่อน เพราะว่าแฟนยายเขาไม่ชอบเครื่องเทศ จะแบ่งกันคนละสองน่อง นี่ มีรากผักชีอยู่แล้ว ใส่รากผักชีกับคนอร์เข้าไป ต้มให้มันเปื่อยก่อน แล้วค่อยมาปรุงรสก๋วยเตี๋ยวกัน แบ่งกันคนละสองน่องใหญ่ๆ อันนี้ยายจะใช้หม้อแรงดันต้มให้มันเปื่อยก่อนนะคะ ให้มันเปื่อยต้มก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บผักกันในสวนนะคะ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ ยายจะมาหาเก็บซูกินีมีหรือเปล่าเนาะ จะไปใส่ต้มซุปไก่ให้พี่หมื่น เฮ้ย มีพอดีเลยลูกเล็ก เอาลูกเล็ก โอ้ย อันนู้นอะไรกินไปแล้วล่ะลูกเล็ก เอาไปดูแตงกวาดีกว่า จะทำก๋วยเตี๋ยวมะระเพื่อนๆ แต่พี่หมื่นเขาไม่กิน ยายก็เลย อันนี้ได้ไหมเนี่ย เอาไหม เอาเมล็ดดีกว่า เอาลูกนี้ แล้วก็เอาอันนี้ไปใส่ต้มจืดให้พี่หมื่น ดัดแปลงเอาเพื่อนๆเอ้ย เดี๋ยวเอาพริกอ่อนๆ ไปจี่กินกับกะปิ โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้เพื่อนๆเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวมะระ มะระไม่เก็บ มะระมีแล้ว อยู่ในบ้าน ดูพริก อุ้ย มันออกแดงแล้วนี่ พริกยายข้างล่างนี่ โอ้ย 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 ได้อยู่ พริกแดง เอาอันนี้ดีกว่า ง่ายดี พริกสเปน อุ้ย เยอะอีกแล้วพริกสเปน ต้นหอมไปหน่อยนึง โอ้ย ถอนได้ปะเนี่ย โอ้ ได้อยู่ เดี๋ยวไปเก็บขึ้นฉ่ายหน่อยนึง ว้าย นี่ อยากกินอะไรเข้าสวน ดูถั่ว <laughs> ดูถั่ว เสียดายเนาะ เดี๋ยวยายหาเล็มเก็บหน่อยนึง ไปกินกับเป็นผัก กับก๋วยเตี๋ยว มา เอาโหระพาหน่อยนึง โอ้ย ดูโหระพายาย ว้าย ต้นอวบๆ ใหญ่ๆ โอ้ย เพื่อนๆ นี่ แล้วก็ขึ้นฉ่าย กินก้าน มะระไม่เอา มีแล้วในตู้ นี่ โอ้ย มาเพียบเลย ไป ขาดอะไรอีกอะ ผักชี ไม่เอาแล้ว เพราะว่ามาขุดไปแล้ว ไปต้มแล้ว แค่นี้แหละ ไปแวะเอากระเทียม ไปเจียวกระเทียมหน่อยนึง เอาอันนี้หน่อยนึง ไปใส่เป็นผัก เอายอดนี่ ไม่มีคะน้าเราก็นี่แหละ ยอดบรอกโคลีนี่แหละ ว้าย อะไรนักหนานี่ นี่ แค่นี้ก็ได้แล้ว ถั่วงอกก็มี กะหล่ำปลีก็มี แต่ว่าไม่ตัดเนาะ นี่ อยากกินอะไรเข้าสวนนี่ ได้แล้ว เอาผักอันนี้แหละ ยายต้มหม้อแรงดันไว้นะ ทีนี้ก็จะหั่นแตงกวากับซูกินี่ใส่ ให้แฟนยายกินก่อน แบ่งคนละสองน่อง อันนี้เดี๋ยวยายจะตุ๋นใส่พวกซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วอะไรเนาะ เดี๋ยวปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยว ส่วนอันนี้ต้มจืดเนาะ ง่ายนี่ น้ำซุปของก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสนี่ ใส่ลงไปแล้วก็ตุ๋นไปเนาะ อร่อย ยายเคยทำแล้ว น้ำซุปของก๋วยเตี๋ยวเรือ ใส่มะระลงไป ยายก็เอาแตงกวาใส่ไปด้วยแหละเมื่อกี้ ใส่มะระไปอีก กินสองรอบนะเนี่ย สองน่องใหญ่ๆ ตำกระเทียมเจียวก่อนนะคะ เจียวกระเทียมเสร็จแล้วไปจัดเสิร์ฟพี่หมื่นก่อน นี่กินอย่างนี้แหละพี่หมื่น ผักกับเนื้อ ค่ะของแฟนยาย ได้ถ้วยหนึ่งพอดี ยายแกะเอาแต่เนื้อมาให้นี่กินเปล่าๆ ไม่ได้ใส่เส้นไม่ได้ใส่อะไร ใส่กระเทียมเจียว เสร็จ ไปเอาไปเสิร์ฟเดี๋ยวเราก็จะทำของเรานะคะ นะคะคั่วพริก เดี๋ยวยายจะไปแกะถั่วงอกก่อน เพาะถั่วงอกนะคะ เพาะถั่วงอกในกล่องนม ถั่วงอก เดี๋ยวมีคลิปอีกคลิปหนึ่งให้ดูนะ กับอีกในขวดน้ำมัน ในขวดน้ำมัน แกะในขวดน้ำมันก่อนดีกว่า ขวดนมในค่อยพรุ่งนี้ พริก จีกะปิ มะระ โหระพา ถั่วงอก ถั่ว ต้นหอม ผักกับแกล้มป่ะ ทีนี้ไปต้มก๋วยเตี๋ยวกันจ้า จะผักลงไป เราจะใส่เส้นบะหมี่นะคะ บะหมี่ของก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นแหละ เพราะว่า เดี๋ยวขึ้นหลังจะกินเส้นเล็ก อันนี้เราพอดีเราเปิดเอาเครื่องเขาแล้วเราก็เลยต้องใช้เส้นเขา เฮ้ยน่ากินจัง ใส่พริกเผาไปหน่อยนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ว้าว เรียบร้อย ใส่ขึ้นช่าย ใส่ถั่วงอก ปรุงรส กระเทียมเจียว ว้ายเพื่อนๆเลย เสร็จ ใส่น้ำส้มสายชูหน่อยนึง น้ำปลาหน่อยนึง เสร็จแล้วกินได้ อร่อย น้ำตาลอีกนิด ลืมไป เอามันครบสูตรจะได้ถ่ายรูป นี่นะคะเพื่อนๆเอ้ย นี่ มากินกัน ไม่รู้ว่าคลิปยาวแค่ไหนแล้วนี่เพื่อนๆเอ้ย น่ากินไหม โอ้ย